กระท่อมสูงนะครับ วันนี้สายบุญหลวงปู่ท่านเดินทางมาขอโชคลาภหลวงปู่ด้วยนะครับ นะครับ อ่าขึ้นไปเลยจ้ะเออขึ้นไปเลย ขอพรหลวงปู่นะครับ แต่ก่อนกระท่อมสูงจะขึ้นยากมากอันนี้กระท่อม คือเปลี่ยน เอาบันไดออกแล้วขึ้นง่ายแล้วนี่ ครับอ่ะ ขออนุญาตภาพ
สาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะสาธุ นะโมโพธิสัตว์มหาคุโมมหาโกมหาลาโภมหาโพธิวิสุทธิโต นะโมตัสสะสัพพะสัมมาสัมพุทธัสสะสัมปันโนอริ โส นะโมพุทธายะ มาสุขิโตนะโมสัพพะ
ซีก็มาเยอะนะครับวันนี้นะครับมาจากวัดไพร ด้วยนะครับมาจาก สองเจ็ดศูนย์บอกเอามาโชว์หน่อยครับ
ได้หลวงปู่ได้เลขสองเจ็ดศูนย์นะครับ ครับ
สองเจ็ดศูนย์
ครับ
สองเจ็ดศูนย์คนนะ
ครับ วันนี้ได้ไปเปลี่ยนผ้าจีวรหลวงปู่มา ด้วยครับ
ค่ะเล่าให้ฟังหน่อยค่ะพี่เล่าให้ฟังหน่อยนะคะ
มีบุญวาสนา ได้ไปเปลี่ยนผ้าจีวรหลวงปู่มาครับ
อ๋อ
ได้จับร่างหลวงปู่โดย แบบ จะจะอะไรครับ
จะจะเลยใช่ไหมคะ
คนลุกเลย
ครับ
โอ้คนลุกเลยพูดมา
ครับหลวงปู่ครับ
อืม
นั่นแหละครับ
แล้วแล้วอ่าหนูได้ยินอาจารย์บอกว่าคุณพี่โดนอะไรนะติดเนื้อติดตัวมาอะไรประมาณนี้
ติดเนื้อติดอ๋อผมเอาผ้าเช็ดหน้าได้ ไอ้ถูหลวงปู่กับถูสรีระหลวงปู่อะครับ
ครับผม
อืม
ถูมาเลยครับ นั่นแหละครับได้มาครับวันนี้คนเยอะมากเลยครับ
ได้ได้ติด ค่ะ
ได้ได้มาครับ มากับอาจารย์สมจิตครับผม
ค่ะ ตัวไหนนะคะเมื่อกี้
ครับ
เลขตัวไหนคะ
ได้สองเจ็ดศูนย์ครับ
สองเจ็ดศูนย์
สองเจ็ดศูนย์
ครับ
มากับอาจารย์
ครับ
เดินทางมาจากไหนพี่มาจาก
สมจิต
เดินมาจาก
จังหวัด จังหวัดอะไรครับ
จังหวัดนครพนมครับ
นครพนมเลยบอกโอ้
อำเภอบ้านแพงครับ
นครพนมอำเภอบ้านเพงทุกคน
ครับ ครับ
เคยเข้าไปกี่รอบแล้วคะที่สรีระหลวงปู่
ครั้งแรกครับเพิ่งเข้าไปครั้งแรก
ครั้งแรกเลยใช่ไหมคะโอ้เป็นผู้โชคดีมากเลย
ครับผม ครับครับขอบคุณครับ
ครับผม
แล้วทีนี้
อา เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเด้อนี่ครับเราก็มา ไหว้หลวงปู่เลขก็ได้แล้วเมื่อสักครู่นี้ เอฟ ซี มาถวาย มาถวาย เครื่องดื่มหลวงปู่ก็ขอตัวเลขหลวงปู่นะครับ ก็ได้ประมาณนี้เด้อ นะครับกระท่อมสูงหลวงปู่สวงนะครับกระท่อมที่ อ่า อ่าเราขอเดินไปดูก่อน นี่เด้อนะครับสาธุ ดินตรงนี้คือแปลกตรงที่ว่าดินไม่มีวันหมดจอมปลวกขึ้นมาเรื่อยๆทุกคน มันก็จะมีเลข เอฟ ซี เลขอะไรนะครับดูเนาะดูเอาเด้อ นะครับดูเอาเด้อนะครับดูเอาดูเอานะครับนี่กระท่อมสูงเด้อนะครับ จอมปลวกขึ้นมาเรื่อยๆนะครับไม่มีวันหมดเนาะทุกคน ไม่มีวันหมดสาธุสาธุ
สูง
นี่ด้านหลังนะครับ ตอนนี้ต้องสาธุกับอนุโมทนาบุญกับ เอฟ ซี นะครับที่ร่วม ทำศาลาครอบกระท่อมหลวงปู่เอาไว้นะครับให้อยู่ชั่วลูกชั่วหลานนะครับ
เราไม่ได้เอามาฝากมาถวายนะวันนี้ก็ให้
นะครับ นี่นะครับ เอฟ ซี สายบุญก็มาถวายหลวงปู่ มาถวายหลวงปู่ด้วย
ครับ
โอ้สาธุสาธุ
ไม่มีดอกไม้มากับธูปเทียนก็เอาใจมากราบไหว้ก่อน
บุญ ครับได้บุญแล้วครับดอกไม้กับธูปเทียนนี่ก็หลวงปู่
ดอกไม้ยังไม่มีเลยที่นี้ตะกี้ก็ไปกระท่อมมันลุนมา
โอ้เว็บกระท่อมบ้านรุ่นแล้วใช่ไหมครับ
ครับไปแล้ว
เป็นไงทางสบายเลยเนาะ
ทางสบายเลย
ครับทางคอนกรีตเรียบร้อยแล้ว
ผมไปไปครั้งแรกก็เป็น ทางเกวียนอ่ะ
โอ้ทางเกวียนเลย ครับเป็นบุญวาสนานะครับ
คนละเก้าใช่ไหมครับ
ใครทำไมเป็นชิ้นๆอย่างนั้น ใครทำเป็นชิ้นอะไรใครตัว
โอ้เทียนส่องแสงสว่างดีเนาะ
เออ
ดูนะหลวงปู่ จุดแล้วส่องดีมากเลยดูครับ ช่วงโชติชัชวาลเลยนะครับ อ่าสาธุสาธุ พี่มาจากทางไหนเนาะมาจาก จังหวัดอะไรเนาะ นะครับ อาสาธุสาธุ ต้องขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเด้อที่ติดตามได้รับชมนะครับตัวเลขเราก็ได้แล้วนะเมื่อกี้นี้นะครับ ตัวเลขฟ้าเครื่องเดิมนะครับ
ลืมไปทาแป้งแล้ว
กระท่อมสูงเลขกระท่อมสูงนะครับ
นั่น
เอฟ ซี ก็มาขอดินหลวงปู่ไปเนาะ อ่า เอาดินหลวงปู่ไปเพื่อ
ไปทำบ้านค่ะ
ไปใส่ในบ้านนี้เป็นสิริมงคล โอ้ คือเอาไปยังไงก็ไม่หมดนะครับมาขึ้นมาเรื่อยๆดูครับ ขึ้นมาเองนั่นแหละครับ แปลกมาก โอ้ขึ้นบ้านใหม่ใส่เสาพอดีนะครับสาธุสาธุหลวงปู่บุญธมนะครับ
นะทั้งตัวด้วยเถิ ดขอให้มีโชคมีชัยสุขภาพร่างกายด้วยเถิดขอครูบาอาจารย์หลวงปู่ ได้โปรดเมตตาดลบันดาลให้ลูกหลานได้รับพระพรที่ได้ถึงขอนี้ด้วยเถิดสาธุสาธุ
สาธุสาธุ
สาธุ โสภะพุทโธนะพุทธสังฆนาสุโสโพธิญาณนะโมพุทธยะพุทธนะธรรมสุสังฆโสพุทโธนะสุโสโพธิญาณนะโมพุทธยะ พุทธนะธรรมสุสังฆโสพระพุทโธนะพุทธสังฆนาสุโสโพธิญาณนะโมพุทธยะอิลิมิองโสสัมปันโนอิติปิโสนะโมพุทธิยะอิสวะสติมหาพนานสัจจังอิลิปิเป อิลิมิองโสสัมปันโนอิติปิโสนะโมพุทธิยะอิสวะสติมหามนานสัจจังอิลิปิเป อิลิมิองโสสัมปันโนอิติปิโสนะโมพุทธิยะอิสวะสติมหามนานสัจจังอิลิปิเปสาธุ
มา ทำบุญครับ โอ้ สาธุ อ่าสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เดินทางมาทำบุญหลวงปู่ไปที่ไหนบ้างมาครับพี่วันนี้
ไปที่วัดขยุงแล้วก็วัด
ไพรพัฒนา
วัดไผ่พัฒนาแล้วก็ท่อมบ้านลุนครับ แล้วก็มาที่นี่ครับ
กระท่อมสูง
กระท่อมสูง
กระท่อมละสังขาร
บ้านสังขาร
ละสังขารเนาะ
อ๋อละสังขารนี่บ้านลุน
ครับ แล้วเดินงวดนี้ได้เลขอะไรพี่ที่เดินหลายที่สอง
ยังไม่รู้
ยังไม่รู้เลย
ยังไม่มีครับ
นึกนึกว่าได้แล้ว
ยังยังไม่ฝันเลย
มีโชคไหม มีมีโชคไหม
ยังไม่ทราบถึงวันนี้
ยังไม่ยังไม่มีโชคงวดนี้
วันนี้ไม่รู้เหมือนกันครับ
เดอ เอฟ ซี นะครับสองเจ็ดศูนย์เลขเราได้นะครับสองเจ็ดศูนย์ สองเจ็ดศูนย์นะครับทุกคน เลขสองเจ็ดศูนย์เลขมานี่นะครับ สองเจ็ดศูนย์ทุกคนอ่ะ ลำลากันไปนะครับสำหรับตัวเลขเราได้แล้วนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม